เอาล่ะ หนูนาจ๋าตอนนี้เนี่ยเรามาถึงอีกช่วงหนึ่งที่แบบระทึกขวัญมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เราจะมาจับรางวัลกันแล้ว
ช่วงที่หนูนาจะได้รางวัลใช่ไหม
หนูต้องเป็นคนจับเลิก
เอาเหรออีกแล้วเผลอตลอดเลยค่ะ
เออเผลอตลอดเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครนะฮะจะได้ Samsung Tab A ไปในวันนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เชิญเลยจ้ากล่องจับรางวัลของเรา ตึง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 ฉันมีสาวให้ตัวเอง ตึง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 
ตึงตึงตึง
ตึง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 เพื่อความตื่นเต้น
แทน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 
ตึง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  เออมาเลยจ้า ถือไหวหรือเปล่า ไม่ไหวก็ต้องถือนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จิกไม่จิกไม่จิกไม่โกรธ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 
อ๋อ ฉันเผลอ ฉันคิดอะไรออกไป เอาล่ะจับเลยจ้า
จับเลยเนาะโอเคค่ะ
กวนหน่อยกวนหน่อยกวนหน่อย หนูนาหลับตาลูกเพื่อความยุติธรรม ขอบคุณสำหรับสาวอันกึ่งกล้องด้วยนะครับ
หนึ่งใบนะคะ
หนึ่งใบนะครับ เห็นใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าใครได้รู้แล้วใช่ไหมและผู้โชคดีนะครับได้รับไปนะฮะสำหรับ Samsung Tab A นะครับ ได้แก่ ฉันชอบที่กรีดมาแล้วยังไม่ได้ประกาศด้วยเมื่อกี้ คุณสุเทพชัยหอมครับ อยู่ไหมอ่ะ
คุณสุเทพอยู่ไหมคะ
พี่สุเทพครับ เอาแล
นับ้ไหมเรานับไหม
ว พี่สุเทพครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
พี่สุเทพครั้งที่สองและพี่สุเทพครั้งที่สามเราจะขออนุญาตจับใหม่นะครับ
โอ้ จับใหม่เนาะ
พี่สุเทพผมเสียใจกับพี่จริงๆการที่พี่มาแล้วหนีกลับก่อนน่ะนอกจากไม่ได้รางวัลแล้วคนรู้ด้วยว่าพี่หนีกลับรักนะ
อุ้ยชื่อเป็นเป็นชื่อที่หนูคุ้นเคยค่ะเพราะว่าชื่อจะคล้ายๆคุณแม่
เหรอเหรอโอเคตอนแรกมือไม้สั่นตกใจนึกว่าคุณแม่ได้
ตกใจดูคุณแม่ได้ว่าได้จะแบบคุณแม่ไม่ใช่หัวเราะแล้วด้วย
และผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Tab A ได้แก่ คุณสศิธรเทศสนธิครับ
อยู่ไหมคะ
จาก Maxim Magazine นะครับ คุณสศิธรอยู่ไหม
ถ้าคุณสศิธรนี้ไม่อยู่คุณสศิธรโสพลได้ไหมคะ
ไม่ได้จ้ะลูก
อ้าวเหรอคะโอ้ไม่ได้เลย
คุณสศิธรครั้งที่หนึ่งคุณสศิธรครั้งที่สองคุณสศิธรอยู่ตรงไหนกรี๊ดขึ้นมาครับ คุณศศิธรครั้งที่ สามจับใหม่ครับ
อ่า เหนียวเหนียวรางวัลนี้เหนียว
มันต้องมีสักคนสิที่จะอยู่ในงานของเรา อ๋อฉันรู้แล้วคุณพี่สองท่านนี้ไปไหน
ไปไหนคะ
รีบไปเขียนข่าวช่วยโปรโมทให้กับโฟกัส
ของเราใช่ไหม
ใช่สิ หนูนา พี่
เราหนูสาหนูสายิ้มเลย
พี่เรียนสูงมากจริงๆแต่พี่ไม่สามารถอ่านชื่อพี่คนนี้ได้จริงๆ
ขออนุญาตนะคะไม่แน่ใจว่าจะอ่านถูกหรือเปล่า
และผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งได้แก่
คุณพรศรี คุณพรศรีรามิทัน
มีไหมครับ เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หกตืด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 
ตืดตืดตืดค่ะ
คุณพรศรี มีไหมครับ มีไหมจ๊ะ
มีมีโอ้
มีนะครับขอเสียงปรบมือด้วยเดี๋ยวเรามาถามเขากันว่าชื่อเขาจริงๆนะครับคือชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวเราเขาชื่อ ต้องต้องขออภัยนะคะคิดว่า น่าจะเป็นเพราะพวกเราเนี่ยแหละที่ทำให้ช้า
จริง คุณพี่งงเลยจริงๆเชิญคุณพี่ตรงกลางเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณพี่จริงๆคุณพี่ชื่อว่าอะไรครับ
พรทวีครับ
พรทวีนะครับแต่ทางเราอ่านว่าพรศรีเลยมีการช็อกเกิดขึ้นนิดหน่อยโชคดีที่ได้พูดเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไปขอโทษคุณพี่พรทวีด้วยจริงๆนะครับโอกาสนี้ครับขอเชิญพี่อมรอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับคุณพรทวีนะครับ
ขอโทษขอโทษมากนะ
Samsung Tab A นะครับผู้โชคดีของเราในงานวันนี้นะครับ
เชิญค่ะ
คุณพี่พรทวีหรือพรศรีของอ๋องนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจอ๋องและหนูนาไม่ได้ตั้งใจ เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่อมรด้วยครับ
ขอบคุณพี่อมรด้วยค่ะ
เอาละจ้าหนูนาจ๋าเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับให้หนูนาฝากผลงานหน่อยดีกว่าจากก่อนจากกัน
ค่ะ ค่ะฝากผลงานด้วยนะคะตอนนี้เพลงที่ร้องจบไปเมื่อกี้อย่าให้ความหวังทั้งทั้งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะอันนี้ก็ฝากเลยนะคะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนูนาดาวน์โหลดได้แล้วนะคะดอกจันหนึ่งสองสามห้าสามศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกค่ะแล้วปลายเดือนหน้านะคะจะมีละครค่ะ
ครับ จ้า
ละครเรื่องจัดรักวิวาห์รวมกับพี่พี่สุกฤษยังไงก็ฝากให้ติดตามชมด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับกับ Focus Beyond Protection ฝากกระจายข่าวนะครับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ Focus Blue Light Cut Temper Glass ด้วยนะครับก็เป็นการป้องกันถึงสองขั้นเลยทีเดียวทั้งเรื่องของโทรศัพท์เองแล้วก็เรื่องของสายตาเราด้วยนะครับถ้าเกิดมี
ใช่แล้ว
ข่าวต่างๆเพิ่มเติมนี่นะครับเดี๋ยวเราคงแจ้งให้พี่ๆได้ทราบกันแล้วก็ฝากติดตามเรื่องราวข้อมูลของ Focus ด้วยนะครับทางแฟนเพจก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ